ครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ เดี๋ยวผมมาจะทำงานกัน แล้วก็รอรถมาจอดเข้าโรงครับ วันนี้ฝนตกแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปคอยแลสถานการณ์ก่อนว่าน้ำมันที่แห้งไหมต่อเช้า เดี๋ยวแลก่อน ตกแรงครับ เปียกเลยน้ำ น้ำไม่ได้สัญญา มาก็พักแล้วครับ รถก็แห้งเลย แต่ 2-3 ชั่วโมงได้เลย นี่ตรงนี้น้ำตรงนี้มันยังไม่แห้งอยู่ มันขึงอยู่ จะแลสถานการณ์ก่อน แลก่อนว่าที่ทำได้ไหมต่อเช้า แต่มันก็แล้งหลายห่าแล้วครับ แล้งหลายวันเลย น่าจะแห้งเร็วอยู่น้ำ เพราะมันเป็นดินทรายกัน เดี๋ยวเช้าก่อนไปโรงงาน เดี๋ยวก็ขี่รถไปแลก่อน เดี๋ยวต่อรถไถไป ตัดก็ตัดสวนยางครับ ฝนตกก็ไม่ได้ถ่ายอะไรตอนที่ว่าโรงงาน อันนี้ว่าเที่ยวรถลงไปอัดจาระบี ก็เลยมาถ่ายให้ FC ได้แลกัน หลายวันแล้วครับ ไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ค่อยได้ลง YouTube วันนี้วันที่ถ่ายพอดีฝนมันตก ก็ไม่ได้ถ่าย มันลงโดะ ลงโดะ ลงโดะ พอทีหลังก็มันแล้ง แล้งจนทำไม่ได้ แล้งจนว่ามันเปียก ก็กลับบ้านก่อนว่า แล้วตอนเช้าค่อยไปต่อ ก็เลยสถานการณ์คนตัวเจ้าแต่น่าจะไม่มีปัญหา ความคิดส่วนตัวเลยน่าจะ ได้อยู่ เพราะแต่ว่าคุณตกทุกวันทุกวันทุกวันนั้น ไม่ทำได้ แต่นี่หลายวันเนี่ยตกวันนี้อ้าย ตกลงมาน้ำเปียบดู กลับบ้านก่อนว่าเดี๋ยวต่อเช้าค่อยว่ากันไหม เดี๋ยวต่อเช้าหัวเช้าถ้าแม่นกันเดี๋ยวคอยเอเดโอก่อน แต่คอยเอเดโอก่อนดีว่า เพราะว่ามันจะได้เอง คอยเดดโอเราค่อยไปสัก9 โมง 10 โมง คอยให้มันมีเดทก่อน เราค่อยไปทำงานไปโรงงาน ถ้าไปแต่ตอนเช้ากลัวว่าเดทมันไม่ทันมีดี กลัวมันยังไม่แห้งดีจักเท่าไหร่ ถามว่าตัดได้ไหมครับมันก็ตัดได้นะแต่ว่าน้ำมันกึ่งกับตีก็ยกร่องไว้น้อยๆทีนี้มันเป็นน้ำ ตัดได้ไหมมันก็ตัดได้เนี่ยเรื่องตัดได้อะ แต่เป็นน้ำมันไปตัดในน้ำมัน อย่างว่า มันก็ไม่ได้พ้นเท่าไหร่ แต่ตอนยากับปั่นไม่ค่อยรถเท่าไหร่เพราะจุ่มน้ำเพราะว่าถ้าว่าน้ำมา น้ำขึ้นสูง น้ำขึ้นหมดเครื่องตัดหญ้า เม็ดใบมีดครับเม็ดใบมีดตัดหญ้า อย่าไปเค้นมันนะ อ่านเขาไม่ดีกัน ขอให้น้ำไม่งี้ก็ทำงานได้แล้ว แต่ว่าเหมือนเพลงก็ไม่ยกร้องเลยแบบนั้นได้ มันไม่ปลื้อนะปกติถ้าเทมือเรียบๆฝนตกน้ำไม่ขึงมันก็ไปได้ นู่นก็ยังมืดอยู่ครับ ไม่รู้ที่ตกมาต่อแล้วไหม ยังมืดอยู่ ยังมืดอยู่ ยังไม่แจ้งสักเท่าไหร่ ตีกว่า ต่อเช้าถ้าแน่ใจกันนั่นแหละ ให้มีแดด ให้แดดออกสัก 9 โมง 10 โมงไป ก็ขี่รถไปเลย แล้วก็ค่อยมาเอารถไถไป เพราะมันแรงก้น ถึงทีนี้มันเป็นเตะยกร่องกัน แป๊บเดียวน้ำเต็มเลย โอเคครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ ต่อเช้าถ้าว่าฝนไม่ตก หรืองานไม่แคบก็มาถ่าย FC ได้แลได้ชมกันแล้ว ครับ สวัสดีครับ